สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการ backup คอมพิวเตอร์ของเรากันนะครับ อันดับแรกเลยไปที่ซ้ายมือของเราครับ มุมล่างครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราก็ไป Setting ครับ กดที่คำว่า Setting จากนั้นเราก็ให้หาคำว่า Update and Security ครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ ก็คือตัวนี้ครับ อ่า แล้วจากนั้นเราสังเกตทางซ้ายมือของเรา มันจะมีคำว่า Backup เราก็คลิกเข้าไปครับ ถ้าของใครมันเป็น off นะครับ เราจะกดเป็น on ครับ จากนั้นก็ไปที่ More Option ครับ อ่า พอมาถึงหน้า More Option แล้วเราสามารถเลือกการ Backup ของเราได้เลยครับ มี สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง หรือทั้งวันครับ ถ้าของใคร Backup เอ่อ สิบ นาทีก็ได้ครับ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ได้หมดเลยครับ แล้วก็อันต่อไปครับ อ่า อันข้างล่างก็คือการเก็บ อ่า ฮานครับ ก็คือการเก็บตัว Backup ของเรา หนึ่ง เดือน สาม เดือน เก้า เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี แล้วแต่เราจะเลือกเลยครับ หรือว่าเราสามารถ add เอ่อ add folder เพิ่มได้ครับ ว่าเราจะ add เอ่อ backup ตัวไหนครับ เราสามารถเลือกได้ ต่อมานะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะไม่ backup เอ่อ โฟลเดอร์ไหน คลิกเข้าไปครับ อ่า เราสามารถเลือกได้ครับ ว่าเราจะไม่เอา backup อ่า อันนี้นะ เราก็ไม่ต้องเลือกครับ อ่า ต่อมาเราก็คลิก อ่า restore อันนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ นี่ก็คือการ อ่า เรียกการ back อ่า backup กลับมา สมมุติเราลบอะไรไป เราคลิกเข้าไปครับ มันจะขึ้นมาครับ อ่า นี่ครับ เราจะกลับเอาไฟล์กลับมาครับ หรือว่าเราคลิกไปนี้ก็ได้ครับตรงนี้ แล้วก็จากนั้นก็เลือก อ่า ไดรฟ์ว่าเราจะ backup จากไดรฟ์ไหนครับ เราสามารถเลือกได้ครับ ถ้าของใครเป็น off ให้เปิดเป็น on นะครับ ตรงนี้ด้วย อย่าลืมนะครับ อ่า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ